เสน่ห์ความหอมใหม่ที่กิฟฟารีนร่วมบรรจงสรรสร้างกับ Firmenich บริษัทระดับ World Class จากฝรั่งเศส ผู้รังสรรค์น้ำหอมให้กับแบรนด์ชั้นนำทั่วโลก เพื่อเปิดมิติใหม่ของวงการน้ำหอมระดับโลก เพิ่มความเป็นผู้นำทางแนวกลิ่นหอม อันเปี่ยมเสน่ห์ล้ำลึกน่าค้นหาที่สะท้อนเอกลักษณ์เฉพาะคุณ และนี่คืออารมณ์ใหม่ของความหอมที่กิฟฟารีนและ Firmenich ตั้งใจสรรสร้างมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ กิฟฟารีน ซิกเนเจอร์ มัสแฮฟ Eau de Parfum ละอองความหอมเพื่อสาวทันสมัยผู้เปี่ยมรสนิยม ผสานความสดชื่นของผลไม้นานาพันธุ์ และความหอมละมุนของมวลดอกไม้ รังสรรค์เป็นกลิ่นหอมอันติดตรึงเนิ่นนาน สะท้อนความทันสมัยและสรรสร้างสัญลักษณ์แห่งความเป็นกิฟฟารีนของคุณ ด้วยกิฟฟารีน ซิกเนเจอร์ ซิกเนเจอร์ของเรา ซิกเนเจอร์ของนักธุรกิจกิฟฟารีน